สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกลุ่มสามเณรน้อยได้ยินเสียงดนตรีสุดมันอดใจไม่ไหวออกสเต็ปแดนกระจายเห็นลีลาแล้วไม้เรียวในมือหลวงพ่อถึงกับสั่นต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ชาวเน็ตแห่แชร์และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าข่าวดังเฟซบุ๊กได้ออกมาโพสต์คลิปสุดฮาซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปของสามเณรน้อยที่วัดแห่งหนึ่งกำลังเปิดเพลงพร้อมแดนซ์สุดมันจนลืมไปว่าตัวเองเป็นเณรเอาเป็นว่าเณรจะแดนซ์มันแค่ไหนแต่ที่แน่ๆไม้เรียวในมือหลวงพ่อพร้อมแล้วแน่ๆเลยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ